เทเลยนะ
เออ เดี๋ยวสวัสดีแฟนคลับสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าเขาว่าตอนนี้ ตอนนี้เขาว่ากระดาษด่างกำลังจะมาเดี๋ยวยายพินรื้อกระดาษก่อนนะ มีคนถามว่าระหว่างปลูกในเข่งกับในวงซีเมนต์อันไหนดีกว่ากันปลูกในวงซีเมนต์ดีกว่าจ้ะเวลาจะรื้อจะอะไรเรายกมาได้ง่ายจ้ะ แต่ถ้าเราปลูกในวงซีเมนต์น่ะไอ้ปลูกในเข่งดีกว่าถ้าเราปลูกในวงซีเมนต์น่ะ มันจะรื้อยากแต่เวลาเราจะยกจะอะไรจะขายก็ยากแต่ถ้าปลูกในเข่งเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็ประมาณห้าเดือนเนาะต้นที่ส่งมาจากไอ้ชะไมอะชอชะไมอะที่ยายพินใส่ ใส่เหมือนรอบมาจำก็ได้อยู่เนาะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเอามีดแป๊บหนึ่งมีดเล็กอยู่ไหนเนี่ย มีดกายสิทธิ์หนูอะ มีดดำแดงหนูอ้ออยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยววันนี้ยายพินมีป้ามาช่วยด้วยมามา วันนี้ไม่ทำกับลูกชายละแอบทำก่อนถ้าทำกับลูกชายยายพินไม่ได้แสดงฝีมือไงลูกชายทำหมดหนูตัดกิ่งออกก่อนไม่ต้องเสียดายเลยจ้ะ เพราะว่าถ้าเรา ทำแล้วเราใบไว้เยอะอะน้ำมันจะไอ้นี่จ้ะ น้ำมันจะไอ้ ระบายน้ำออกเยอะ คายน้ำไม่ใช่ระบายน้ำแหมพูดซะสับสนเลย
มาดึง
ดึงอ่ะหนึ่งสองอึ๊บ
เดี๋ยวก่อน รูมันไม่เหมือน เอาดึง
อ่ะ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 อึ๊บอึ๊บโอ้โหลากแน่นแสดงว่าต้องมีไข่เยอะแน่เลย
ตรงนี้ เอาตะแคงตั้งนี้ตะแคงตั้งนี้
เอานี่มา คอน นี่แหละ
อืมเออออก
อ่ามาแล้วน้ำแห้งเลยกว่าเทวดาดูแลเลย ถ้าปลูกกระดาษชอบน้ำนะจ๊ะ แต่ยายพินปลูกติดกับก๊อกน้ำนึกว่าเขาจะเปิดกินเองได้ก็ไม่ยอมเปิดแกเนาะ ก๊อกแท้ๆ เออ ก็เปิดกินซะเองไม่ต้องรอให้เราลดเนาะ อ่ะมา เดี๋ยวเอาเอาตรงนี้มาตรงกล้อง
ใช่ไหม
ปึ๊บ พอดีไอ้ไอ้นี่เงาหนอมันมีหนออยู่สองหนอ
มันไม่เอาออกขึ้นข้างบนล่ะ
อืม เห่อไงเห่อไง นี่นะมามาดูกันไม่ใช้น้ำหรอก
นี่ไงป่ะเม็ดใช่ป่ะ
โห นี่ไข่นี่วู้ นี่
ไหน
นี่ป้า
นี่โอ้
นี่
เอาเอานั่นมาเอาอะไรไปใส่
เอากำลังมังนี่ไงถาดนี่ใส่
เอามามา มาวางนี่ดิ
นี่ นี่ แป้งๆเลยถ้าลดน้ำดีไข่จะออกดีขนาดอยู่ก๊อกดินแห้งผักๆกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเอางอกออกก่อน
ค่อย
ประมาณกี่เดือนนี่ห้าเดือนนะที่เราลื้อกันวันนั้นน่ะที่เราตัดเงา
เฮ้ยนี่อุ้ยอุ้ยเนี่ยดูเนี่ย
นี่โอ้โห นี่ โอ้คิดผิดหรือเปล่าที่ลื้อเนี่ยนี่อุ้ยนี่นี่ดูเม็ดดิ
นุ้ย
นี่นี่นี่อุ้ยไม่ใช่ นี่ อ่ะตัวไส้เดือน นี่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 เคลียร์ไปนี่นี่
ไหน เออมันเออมันอู้นี่นี่นี่
ไหน
นี่
โอ้เยอะเลยป้า
อ๋อมันอยู่ตามไม่นี่ด้วย
เมื่อก่อนเม็ดนึงเกินไหนอ่ะ
นั่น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 ใต้นั่นน่ะเรียกว่านั่น
นี่นี่นี่
นั่น
นี่นี่ เมื่อก่อนนะเม็ดนึงโอ้โหนี่ไข่อ่อนจังเลยโดนลูกบ่นป่ะเนี่ยแทะโดซนเนี่ย
นั่น โอ้ ไข่อ่อนเขาบ่นนะ
เนี่ยไข่อ่อนนะบนนี่ ไข่อ่อนจังเลยอ่ะ
นี่ยังต้องหาโต๊ะนั่งอย่างนี้
นี่โดนลูกบ่น ลูกบอกแม่อย่าลื้อนะแม่อย่าซนนะแม่อยู่บ้านนะ เนี่ยมีเพื่อนมาไม่ได้เลยเนี่ยมีเพื่อนมาต้องรื้อของ
นี่โอ้โหดู
ไหน
โอ้
นี่
บะเบลอเลย
โอ้โห
ตะเก๊บอกให้ฉันรื้อเอาไอ้นี่ออกก่อนเอาต้นออกก่อนเดี๋ยวต้นช้ำต้นมันเหือก
อ้าว
ตกลงกันไม่ได้ซะแล้วความสวยเนี่ย
ไหนไหนแล้วต้นมันอ่ะ
นี่ นี่ไงต้นมาสองต้นนี่เขียนแล้วกัน
เอามีดเอาเอามีด ไหนแล้วมีดอยู่ไหนล่ะ
มีดอยู่นี่ ถ้าเผือกอย่างเงี้ยจะโตช้าไหน
นี่นี่
ให้ลูกสวยด้วยต้นเนี้ย
นี่
จ้ะนู่นไงลูกเขาต้นนู้นไงป้าต้นด่างอะที่หนูปลูกไว้
นี่นี่นี่
ตัดรากออกทิ้งก่อน
อือหือ
ไข่อ่อนเต็มเลยตั้งแต่โดนบ่นแล้วเนี่ยวันเนี้ยถ้าลูกรู้นะ
อืม
อ่อนอ่อนอย่างเงี้ยเป็นง่ายไหม
เพาะได้เป็นแต่ว่าลูกมันไม่สมบูรณ์เนี่ยดูไข่นี่ได้เยอะมากเลยืนะ
อ ม
ปิดฝาเยอะแล้วนะไข่อะ
โอ้ต้นนี้ไม่งอกเลยเลยนี่
อืมเออ แตกแล้วไอ้นั้น
เออแตกแล้วอ่ะ
แตกแล้ว ย้ายนี่ กระดาษกำลังจะมา มันนี่ไงนี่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 
นู่นนู่นนู่น นี่หน้าอะไรมัน
ไข่นะลูกแป้งนะเห็นไหม
อ้าวมันไม่ดำปึ๊ดเลยล่ะ
ไข่แก่ไงไข่อยู่ใต้ดินไง
ไข่แก่เนี่ย
ไข่แก่ นี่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 ไข่ซ้อนไข่เลยเนี่ย
โอ้เออน่ะ
เออ นี่นี่นะนี่ นี่ไง เอาคนตาไม่ดีมาเลย
ป้าอยากอยู่ใกล้เลย ป้า
นี่นี่นี่
เอ
อ่า
อน่ะมันมีอีกมันมาติดไฟอยู่เราลื้อไปหมดหรอก
เนี่ยเนี่ยดูดิโอ้โห
เนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ไข่มันซ้อนไข่ไงมันเป็นไข่แล้วมันแตกหน่อออกไปอีกไง
เออ
เดี๋ยวก่อน มันอยู่ติดรากเอาเอาน้ำฉีดก็
อืมจะไม่ต้องฉีดแชะ
แฉะแยะ
ไม่ใช่ป่าวะเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ โฟมโฟม
บี้โฟมใส่ด้วยดีดินจะโล่งอย่าใส่ไม่ได้ปลูกใส่แต่กำมะพร้าวกับใบกำปู
นี่ ไอ้อย่างนี้มันก็น่าจะเป็นนะเนี่ย
ขึ้นขึ้นอันนี้เขาเรียกไอ้จ้อยนี่นี่นี่ป้านี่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 อันเนี้ย
อืม อืม
ยังไงเขาเรียกไอ้จ้อย
นี่
ไฟไหลมันไงไอ้จ้อยมันก็ขึ้น
เออ
ถ้ามาอีไหนมันมีไข่มันจะลากมันจะสีน้ำตาลน้ำตาลอันไหนมีดไปไหนจะเจาะอันนี้ไม่ได้เจาะมันตื่นเต้น ดูก่อนเงามันอยู่ตรงไหน เงาลากมัน นี่ไงเงาลากมันอยู่นี่โอ้โหมันลึกจัดนี่ไง
อืมลูกไม่ใช่สวยก็ดำอย่างเงี้ย
นี่ค่อยๆสิเดี๋ยวหัก
ค่อยๆค่อยๆก็ได้
นี่ต้องอย่างนี้ด้วย อย่างนี้
อืม หักไปน่าเสียดาย
ที่นอนนี่เผือกมันลึกจัดไง
ค่อยๆโอ้โห
มันลึกจัดแล้วเนี่ยเปลือก
ไหนดูสิ
เผือกแกคั่ว
โอ้โห มันจะโตไหมอย่างเงี้ย
โตแต่มันช้าหน่อยนี่ป้าเนี่ยนี่นี่ดูไข่เนี่ย
อืมอืม
ไข่โอ้โหเฉือนไข่แตกเลยนี่ไข่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
อืม
โอ้โหเฉือนไข่แตกหมดเลยมั้งน่ะ
โอ้โหเปลือกมันติด
อืมอืมเก็บไว้
วันนั้นเพิ่งปลูกไปสองวันนั้นก็รื้อต้นหนึ่ง นี่อะไรนี่ไม่ใช่ เนี่ยใส่อิฐใส่หินใส่อะไรไปมั่งให้ดินมันโล่งแล้วก็ใบกำปูกับกาบมะพร้าวเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยนะ ออกไข่ดีจังเลย ยังไม่ถึงปีเลยเนี่ย ซื้อมาแล้วหนูตัดเง่าไง นี่ นี่ไม่ใช่ กาบมะพร้าว อันนี้ต้นนี้อะไร ต้นนี้
อ่ะ
รากมันอยู่ไหน อันนี้เง่ามันโดนตัดไงที่รื้อไงรื้อแล้วตัดเง่ามันเนี่ย
ร้อย อ๋อ
ไข่เนี่ย
อืม
ตัดเง่าเอาไปปลูกไง ยกยอดนี่เขาเรียกยกยอดอ่ะ ฉันถามว่านี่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 เม็ดเป้งดู
ตากูก็ไม่ดี
อืม
ถ้าขาวๆถึงจะเห็นถ้าดำๆไม่ต้องคุยหรอก
ดำไข่ดำมันจะขึ้นไวกว่า
อืมมันแก่อ่ะอืม
มันแก่ เอาน้ำฉีดดีกว่ามั้งเดี๋ยวก้นแล้ว
อืม
จะได้ผ่านี้ด้วย
ไหนไหนตัวเนี้ย
เออ รากเนี่ยมันเราไม่ต้องไปใส่ใจนะเพราะว่าพอเรานั่นเสร็จแล้วรากเขาก็จะเสียเลยจ้ะ
อืม
รากนี่เขาเสียเลย
เนี่ยเม็ดเนี่ยเม็ดดำๆเนี่ย เนี่ย
ใช่ไหม
อืมอืม
อืมเนี่ยไปดูเก่งกว่า
เออ เม็ดดำไข่ดำเยอะเลยไข่ดำแสดงว่าไข่แก่
แก่เนาะ
เดี๋ยวไปฉีดน้ำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา เอาใบออกมาใบเนี่ยต้องเอาออกเยอะๆอยู่แล้ว ถ้าเขาอยู่ร่มมากเขาจะไม่ค่อยเผือกนะเขาจะเขียว
อืม
นี่ลูกไม่อยู่
อยู่ร่มมากอะ
จ้ะ ลูกไม่อยู่ หรือเล่นเลย
นี่อะไร
เงาเงาเงาตาไงนี่ตาตาจะขึ้นไงเนี่ยเนี่ยขึ้นขึ้นตอเนี่ย
ลึกกว่า อืม
ไปล้างน้ำก่อน
แล้วมันคันไหมเนี่ย
ไม่คันละ นี่
ไหน
เนี่ย
อ่ะเฮ้ยกระเด็นมาได้ไงอ่ะ
อืม
เม็ดเบ้อเร่อเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใหญ่ไหว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ยังแก่ๆมันขึ้นไหวเนี่ยอืม ดูต้นนั้นที่ดำงอกเลย
โอ้ยเมื่อย เดี๋ยวต้องเยอะแยะเลย
อืม อืม อืมเม็ดมันเป็นอย่างนี้เอง ข้าวหอมเก้าพันกว่า
เออ ถึงเหรอ
เมื่อวานเห็นไอ้บัตรมันเกี่ยว
เออ
อืมหัวใหญ่ๆเนี่ยดูเนี่ย เห็นไหมตุ่มเลยเนี่ย
อะไร มา เยอะๆไปป้า
อืม
โอ้โหไข่นี่มาดูอันนี้เนี่ย เดี๋ยวหนูอันนี้ก่อน เนี่ยป้าดูเนี่ยเนี่ย
เห็นไหมล่ะแล้วก็แกคุยไปทางโน้นนะแกคุย
เนี่ย แตกเลย
แตกเลยยายพินคุยมาไอ้ที่ยายพินคุยมา
เนี่ย แตกเลยเสียดาย
นั่นน่ะ
เนี่ย
ทำไงอ่ะตั้งแต่
บี้จะ ดันไปเลยกระเด็นเลยเนี่ย
แล้วมันใช้ได้ไหม
แตะได้แต่อันนี้ได้อีกอันเม็ดเมื่อกี้เนี่ยแตก
ไม่ได้
นั่นเลย จ้ะ เดี๋ยวต้องคุยใหม่อีกทีหนึ่ง
ต้องคุยอีกทีเนี่ย
นี่
เม็ดเยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะ นี่พอจ๋าแม่จ๋าเนี่ย หนูเคยบางบางต้นน่ะหนูได้เป็นร้อยลูกยังมีเลยนะเนี่ยหนึ่ง
เนี่ยเหรอ
จ้ะ ตอนนี้ก็ได้เยอะอยู่ ตัดนี่แป๊บ อันนี้รอยเง่าที่ยายพินตัดไว้คราวที่แล้วอะจ้ะ เมื่อสามสี่เดือนที่แล้วเนี่ยเห็นไหม ยายพินตัดเง่าออกไปให้เขาเลือกแค่นี้นะแล้วก็เง่ามันนี่ก็ไปปลูกให้มีไอ้นี่ได้อีกนะให้ให้เป็นไอ้นี่ได้อีกป่ะเง่าเนี่ยเอาไปปลูกให้เขาล่อล่อต้นให้ขึ้นอีกได้อีกได้
อ๋อ
ที่หนูเคยที่ไปที่ที่นั่นวันนั้นอ่ะเนี่ยเอานี้ก่อนตัดอันนี้ก่อนนะจ๊ะ ยายพินแคะหน่อไปสองหน่อแล้วหลังจากที่ว่าปลูกแล้วหน่อเขาแทงขึ้นมายายพินก็แงะออกไปปลูก เนี่ยเห็นไหม ขนาดนี้มีไข่แล้วเนี่ยมีรากแทงไข่แล้วเนี่ยต้นแค่นี้นะ
อืม
นี่เขาอยู่ในร่มเลยทำให้เขาด่างน้อย เป็นไหมป้า
ถ้าหากว่าอยู่กลางแดดจะด่างเยอะเหรอ
จ้ะถ้าแดดกลางแดด
อ๋อ
ถ้าในร่มเขาจะเขียวเยอะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ โอ้ได้นี้อีกตาหนึ่งเนี่ยตายอด
อืมอืมทำไมออกเหรอ
ขึ้นใหม่ เอาออกป้าเอาออกไปปลูกข้างนอกถ้าเอาไว้ข้างนี้เขาก็ไม่ขึ้น
อืม
นี่ยอดยอดเขาไง
อ๋อ เออ
นี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไข่ไหมใช่สิ เดี๋ยวนี้ก็ไปปลูกใหม่ ถามว่าซื้อบอนกระดาษถ้าเราซื้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะคุ้มจ้ะ แล้วอีนี้เราก็ไปวางข้ออีกได้นะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้อันนี้ต้นอ่อนอีกนี่ป้าจ๋าเนี่ย
อืมวัว
นี่
วัว
นี่ นี่ต้นอ่อนขึ้น ต้นอ่อนนี้นี่เราต้องเอาออกจ้ะ
เลิก
จะเอาออกเขาก็ไปเป็นต้นเลยเพราะว่าเขาอยู่ข้างล่างเนี้ยเขาก็ขึ้นใต้ดิน ขึ้นได้ก็ไม่สมบูรณ์จ้ะเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยนี่อีกต้นนึง
เห็นไหม สวยจังเลย
เนี่ยนี่ก็รอขึ้นอีกแล้วเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยรอขึ้นเป็นต้นเป็นต้นเลย แล้วอีนี้เดี๋ยวยายพินก็จะมาตัดยอดออก ตัดยอดยอดปลูกใหม่ เก็บไปก่อนต้องปลูกน้ำชุ่มๆถ้าน้ำน้อยๆไม่ค่อยไข่ไม่ดกจ้ะ ถ้าน้ำชุ่มๆไข่ดกดีเดี๋ยวรื้อใหม่อีกรอบนึง ดินเนี่ยบางทีก็ไข่เม็ดเล็กๆเล็กๆเกษตรเล็กๆเขาก็ไปขึ้น
อืม ดูนี่
นะ อันนี้ไข่
ใช่สิ
ใช่ ไข่ทั้งนั้นเลยป้าเนี่ย
ใช่ ใช่
ไข่ดำๆเยอะเลย
ไข่ดำๆมาแก่ดีสิ
แก่แล้วขึ้นไว
ไข่ดำๆนี่ อืม
เมื่อก่อนลูกมันยังหกเจ็ดร้อยนะป้าอย่าเยอะนะ เนี่ยเนี่ยขนาดเนี้ยเจ็ดร้อยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันจะถูกลงมาหน่อยนึงมา
อืม มันก็ไม่ตกหรอกราคาไม่ตกเท่าไหร่
ราคามันตกมาหน่อยนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เพาะขึ้นมาก็ได้ต้นหนึ่งสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย
อืม
ห้าถึงห้าร้อยอ่ะจ้ะ
เห็น
ขี้เหร่ก็สองร้อยสวยๆก็ห้าร้อยขึ้นไปจ้ะหรือแต่แต่ลาย แต่ยายพินอยากจะบอกว่าลายก็สำคัญแต่ว่าบางทีก็อยู่ที่การเลี้ยงดูจ้ะ บางทีซื้อมาลายดีๆเรามาปลูกน้ำไม่ดีอากาศไม่ดีก็ทำให้ลายน้อยลง เดี๋ยวค่อยดูใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวมานับอันนี้ก่อนว่าได้เท่าไหร่ นี่นี่ป้าเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
<laughs>
คุยยิ่งคุยก็ได้ยิ่งคุยก็เจอ
ยิ่ง คุยก็ได้ นั่นแหละ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เพื่อนๆเอออยู่ติดกับบ้านซื้อเหอะลงทุนต้นหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยปลูกไว้อีกสี่ห้าเดือนเราก็มาเก็บไข่ได้จ้ะ เก็บสนุกกว่าไข่เป็ดอีกนะนี่นี่ป้านี่นี่นี่ เก็บไปสนุกกว่าไข่เป็ดอีกจ้ะ เราไหนเราจะได้ความสวยและไหนเราจะได้ไอ้นี่อีก ถ้าเราไม่เก็บไข่เขาก็จะแทงขึ้นมาเป็นหน่อจ้ะ นี่ยายพินเป็นคนขี้งกเนาะ มันก็ต้องลงทุนแล้วมันก็ต้องเอาไอ้นี่มาทุนคืนมาบ้างจ้ะ แต่ว่ายายพินจะบอกว่าสำหรับเพื่อนๆยายพินแฟนคลับยายพินที่คิดจะปลูกอ่ะ คนที่คิดจะซื้อไข่ไปปลูกอ่ะไข่มีสิทธิ์เผือก มีสิทธิ์เขียว แล้วก็มีสิทธิ์ไม่ขึ้นนะจ๊ะ ต้องเผื่อความเสี่ยงไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ เห็นไหม หรืออีกรอบ ยายพินว่าลื้อแห้งดีกว่าลื้อน้ำนะป้าเนาะ
อืม
ลื้อน้ำมันแฉะมือ
แฉะเลย
มันแฉะ นี่นี่นี่ นี่ไข่เล็กไอ้จิ๋ว
ไข่
ไข่เล็กก็ขึ้นนะป้า
ขึ้นไหม
ขึ้นเป็นต้นเล็กไข่เล็กมันจะขึ้นเป็นต้นเล็ก ขึ้น ถ้าไข่ใหญ่นะบางที ไข่ไข่ลูกเป้งๆบางทีขึ้นสองยอดยังมีเลยป้านี่อีกนี่นี่ป้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืมเออ เออเห็นไหมน่ะ ยิ่งคุยก็เจอเมื่อกี้ไปรอบนึงไง
ขนาดไปรอบแล้วนะ สมัยนี้มันแพงๆนะป้าดินก้นเนี่ยเขายังขอกันเลย
ดินเนี่ย
จ้ะ แก้วมารับมั้งมารับยายไง
มา
พ่อบอยกลับบ้านแป๊บนึง
มีอะไร
หลานมา
หลานมา
คนไหน
คนโต
คนโตไปเลย
คนโตมา
จ้ะ
โอ้โตมาแล้วดีใจ
ดีใจค่ะ
โอ้แล้ว
ป้าไปดูแล้วป้ากลับก่อนเลย
กำลังจะมา
แล้วฮะ
กำลังจะมาให้ไปบ้านก่อน
จ้ะ
ไหวขับพาเลยเนาะ แล้วจะเอาไหวไหมคนเดียวอะยกอะ
แจ๋วเลย ฮะ
จะยกไหวไหมน่ะ
ไหวเดี๋ยวหนูค่อยๆทำไปเจออีกแล้วนี่ป้าเม็ดเป้งเลยเนี่ย
เม็ดใหญ่
แรกจะนิ้วโป้งมือเก็บไข่กันสอง
แหะให้ดีๆนะเม็ดใหญ่ๆอย่างนั้นเลยน่ะ
ใช่ นี่อีกนี่ป้านี่ คนเดียวสนุกละ อยู่คนเดียวแล้วเขาทิ้งยายพินกันหมดแล้ว
เออน่ะแก้วยกขวดใส่รถเลย
นี่ป้านี่
กูอยากไว้บอก
สามเม็ดนะป้า
เนี่ยคุยดีเถอะต้น
ไหน
โน่นนะในถุงเนี่ยถุงเห็นไหมน่ะ
นี่เมื่อกี้หนูได้สามเม็ดใหญ่ๆเลยเม็ดเป้งๆเลยไข่แข็งไข่ดำทั้งนั้นเลย
ไข่ดำอ่ะจับมาแล้วเวลาเรามองมันมองยากเราก็ค่อยมือคำ
จ้ะ ค่อยๆบี้
ดีดีดี
ได้ไข่ดำสามเม็ด
ไข่ดำมาดีมันงอกเลยเห็นไหมล่ะไข่ดำมันอ่ะ
นั่นไง
งอกเลย
เดี๋ยวรื้อใหม่รื้อใหม่อีกสองต้นป้าตรงนี้เรารื้อกันใหม่
ตรงนี้เลย
นี่
น่าเห็นไหมน่ะ
อะไรอ่ะ
นี่
โอ้โหลูก
โอ้ยใหญ่เท่าหัว
โอ้โห ลูกใหญ่ใหญ่ เห็นไหมน่ะ
เออใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่
หน้าเนี่ย
นี่
โอ้โห
ไปเลยเดี๋ยวลุงบ่น
โอ้โห
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวลุงบ่นไปเลยไป
ร้านเก็บบ้าน
โอ้
เลยหมด
อยู่
โห
แล้ว
เก็บบ้าน
นี่แหละ
โอ้โห
ไอ้ แจ๋ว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 
สวยจัง
หมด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 
สวยจังเลยดูเนี่ย
เพลินเนี่ย
เนี่ย
เย็นมาไหมล่ะ
เนี่ย
เย็นนั่นหรือทีนี้ใช่ป่ะเย็นมาไหมล่ะเย็นมาไหมล่ะ เอ๊
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวมาหาทองอะไร
โอ้
เห็นไหม
มันมูนไหมน่ะ ต้นรู้จักเท่าไหร่อะน่ะ
เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยจะล้ม
ไป ไปแล้วหลานมาหลานมาโอเค
ไปแล้วไปแล้วหลานมา เดี๋ยวลื้ออีกรอบนึง
หมดเวลาพอดี
เดี๋ยวคุยไข่อีกรอบนึง นี่มาดูนี่ กี่เดือนเองที่เราลื้อสุ่มวันนั้นนะแตงที่ส่งมาก็สุ่มแล้วตัดเง่าอ่ะถ้าไม่ตัดเง่ามันจะเยอะกว่านี้นะเนี่ย นี่จ้ะ
เออโอ้เยอะด้วย
วันนั้นแค่ไปสองหน่อแล้วนี่ได้นี่สี่อันนะจ๊ะ สี่อัน สี่อันแล้วดูไข่เนี่ย ไข่ดำเนี่ย
<laughs>
ดูเนี่ย ดูเนี่ย
ไข่ดำ <laughs> ไข่ดำ
โอ้ไข่ดำอีนี้อ่ะอีนี้อัน โอ้เดี๋ยวแยกไข่ก่อน โอ้โห
<laughs>
เนี่ย
ชอบใจไข่ดำ
ไข่ดำเนี่ยเนี่ยไข่อะมันจะเป็นไข่ซ้อนไข่อะมันมันไข่ดำนะมันจะซ้อนไปอีกมันจะไปเป็นไอ้นี่เพราะได้อีกต่ออีก นี่ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวนับก่อน อีกสักสี่เดือน สี่ห้าเดือน โอ้โหโดนตีหักเลย ตื่นเต้น <laughs> อ้าวไอ้นี่มันชอบกินปลากัน นี่เดี๋ยวมานับกันเนี่ย ไข่ ฮะ นี่เดี๋ยวก่อน ดูไข่ดำเนี่ย ไข่ดำได้เท่าไหร่อะ ไข่ดำไข่ใหญ่อะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า อุ้ยโดนหน่อหักเลย สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไข่ใหญ่ไข่เป้งนะไข่เป้งยี่สิบแตงหยิบไอ้นั่นแก้วไปไหนกันนะแก้วขาว
อีเหลือ
ไข่ไข่แม่เป้งได้ยี่สิบใส่กล่องไว้ก่อน
อีเหลือนี่ใครหาได้หาเอาใช่ไหม
โอ้น่าเกลียดเลยมั้ย
มีไหม
มีก็เมื่อกี้ก็เจอ
เหรอ
เออ ข้อข้อข้อไอ้นั่นก็ติดติด ไอ้ปลายปลายหางปลาไหลอะติดหางปลาไหลก็ขึ้น เดี๋ยวก่อนได้นั้นยี่สิบแล้วเดี๋ยวนับไข่นี้ก่อนอันนี้ไข่ไข่ดำพอประมาณเนี่ยอันนี้ก็ดำนะเนี่ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไข่ดำยี่สิบสอง ยี่สิบสองลูกยี่สิบสามลูกไข่ดำ ไข่ดำยี่สิบสามและอันนี้ไข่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  ไข่ธรรมดาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไข่ขาวอย่างเงี้ยยี่สิบห้าลูกนะ
นี่ใครเจอเลยอีกสองลูก
เอาไปเถอะเอาไปเพาะเอาไปเพาะเออเอาไปเพาะเลย
เนี่ย
เพาะง่าย ยี่สิบห้าเนาะเมื่อกี้เนี้ย ยี่
นี่นี่เอา
โอ้ อันนี้นี่ได้ต้นเลยเนี่ย ยี่สิบห้ายี่สิบหก จ๋าจ๋า ยี่สิบหก ยี่สิบหกแป๊บหนึ่ง ยี่สิบหกก็ขาดอีกสามลูกพอไอ้เมื่อกี้ยี่สิบสามกับยี่สิบหกเป็นยี่สิบเก้า
นี่ไงเอาไปคน
ไหน นี่มีอีนี้อีก ยี่สิบเก้าเป็นสี่สิบเก้าลูกแล้วเนาะยี่สิบหกกับยี่สิบสามเป็นสี่สิบเก้าสี่สิบเก้าแล้วมีหางปลาไหลอีกเนี่ยหนึ่ง
โอ้โห
ปลาไหล
สอง สาม สี่ ห้าหางปลาไหลอีกห้า แล้วก็ให้ยายแตงไปอีกสอง ตีจะหางปลาไหลห้าลูกโอ้ สี่สิบห้าไอ้สี่สิบ
มันยังมันต้องมีอีกเนี่ย
สี่สิบเก้ากับห้าห้าสิบกว่าลูกอ่ะ
เนี่ยในนี้มีอีก
ห้าสิบกว่าลูกนะเก็บก่อนปุ๊บ ห้าสิบกว่า
มันต้องมีอีก
และไอ้ในโคนยังไม่ได้ตัดสนิทในโคนมีอีก ห้าสิบลูกลูกละสองร้อยก็เป็นเงินเท่าไหร่
พัน ลูกละสองร้อยอ่ะ
อ่า
ห้าสิบลูกอ่ะ
อ่าเป็นเงินเท่าไหร่
พันหมื่นหนึ่งเลย
หมื่นหนึ่ง รวยแล้ว เพราะได้ลดลูกต้นละลูกละสองร้อยก็ได้หมื่นหนึ่งละ นี่น่ะจุดคุ้มทุนนะใครว่าไม้ด่างราคาถูกแล้ว
นี่อ่ะอ่ะเนี่ยโอ้โหพี่พี่
โอ้โห นี่เห็นไหมเนี่ย
ไอ้ด่างดำไอ้ด่างดำไอ้ไข่ดำไอ้ไข่ดำ
ไอ้ดำเนี่ย ไข่ดำ เนี่ย
นี่เอา
ไหน
โอ้โห บอกแล้วมันต้องมีอีก
ห้าสิบกว่า ห้าสิบกว่าถ้าเราเพาะแล้วรอดเราขายได้ต้นละสองร้อย ก็ได้หมื่นหนึ่งละ
เฮ้ย น่าคุยว่ะ
มีสามสี่ต้นปลูกไว้เยอะก็ถึงบอกว่าไม้ถูกให้ปลูกไว้เถอะจ้ะ ถึงไงเราก็ขายได้ ขายแพงไม่ได้แล้วก็ขายถูกสามสี่เดือนได้ไข่จ้า
คุณยาย
ไข่เดือนนึงเกือบสิบลูกก็เนี่ย
วันนี้ มีล็อบเตอร์ไปโรงเรียนใช่ปะ
จ้าเดี๋ยวมา นี่นี่อีกนี่นี่
เฮ้ย
ดำปีเลยนี่ เพลินว่ะ จะเดี๋ยวพรุ่งนี้รื้อใหม่อีก สนุก
ก็ได้ก็มีต้นเล็ก
ปลูกรดน้ำเยอะๆสิแป๊ะ
อืมที่ซื้อที่ซื้อคนนั้นมาใหญ่แล้วบิน
ปลูก เออ
ที่ซื้อมันมาสี่ร้อยน่ะ
สามสี่เดือนนะ
แล้วสวยจังเลย
ลูกเขาก็มีต้นนะลูกก็รื้อได้แล้วน่ะ ลูกก็ใหญ่แล้วน่ะ
ที่ไอ้ลี่ให้ไปก็แตกเลยน่ะแต่มันจะ ด่างเปล่าเท่านั้นเนี่ย
ห้าสิบกว่าลูก โจ๊ะเลย
เอาต้นเขียวไปปลูกนานไหมเพราะมันจะด่าง
ไม่นานถ้ามันด่างมันด่างเลย ถ้ามันไม่ด่างมันก็ไม่ด่าง จะต้องสั่งซื้อแก้วซะหน่อยมาเพาะในแก้วสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเลย
ต้องให้คนตาดีๆมารื้ออีกรอบนึง
เอาดินไปนี่เลยดินไปเพาะเอาดินไปกองแล้วก็น้ำราดให้ขึ้น
อืม
นี่นี่
ไหน
นี่
ใช่เหรอ
เห็นแวบๆเหมือนใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้รื้ออีก เพราะมีอีกหลายต้น
เอาดินไปกองเดี๋ยวมันก็แตก
โอ้โห คุยตั้งนานเพิ่งเจอมันแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย เนี่ยดูเนี่ย แกแอบอยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยไอ้ดุกดุย ปะโดดปะ
เยี่ยมไส้มานั่งอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยไม่เอาไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเอาดินไปเพาะเอาน้ำราดให้ชุ่ม
เออ กูก็ไปเล่นกูเนี่ยสองลูกเนี่ย
เอาวันนี้
เนี่ยแตงใส่แก้วใส่ถ้วยอย่างที่เพาะไอ้นั่นน่ะแล้วก็ถ้วยแล้วฝาครอบอีกทีนึงอ่ะเอาถ้วยไปใส่ในแก้วอ่ะขึ้นไว้
เออ เออ
นี่เดี๋ยวพินเบลให้ดูที่เพาะไอ้นั่นไว้อะเพราะโอ้โห
ไปแล้วว่าขึ้นไส้แล้ว
ไข่ อืม เริ่ม
สองเม็ด
เพาะได้เลยนะขึ้นเลย
โอ้ยวันนี้มีแต่อะไรดีๆว่ะ
นี่นี่นี่
ได้อีก
นี่
เอ้ย
นี่อีกเม็ดหนึ่งใหญ่ด้วยเนี่ยไข่สมบูรณ์นะไข่ถ้าดำมันจะสมบูรณ์จ้ะไข่ดำจะขึ้นไวกับไข่ขาวจ้ะไข่ขาวคืออายุไข่ยังไม่แก่จ้ะ เมื่อกี้ได้อีกสามเม็ดเนาะ เกินห้าสิบแล้วไหนตากล้องตากล้อง แทนแทนแทนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาฟังผมร้องกันสักหน่อย สวัสดีครับท่านพี่น้องมาฟังผมร้องกันสักหน่อย
คุณยาย อ่ะ คุณยาย
จ๋า
เก็บหน่อย
อยากดูอันนี้ใช่ไหม
เอิมเปล่า
ให้ยายเก็บต่อมันหมดแล้วสิลูกเดี๋ยวต้องไปช่วยกันยกใหม่ต้องไปยกต้นใหม่มาแล้ว
โอ เค เคยา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่ยืนและนั่งไข่ห้อย
นี่ก็ไปรื้อใหม่มาดิ
นี่ สวัสดีน้อยน้อย
ขอ
ที่ยืนไข่ห้อยรับฟัง ใช่ไหม
ตอนนี้มันกำลังเติบโต
อันนี้กำลังเติบโตเอามา
ปวดหัวยาย
ย่าร้องอีเกให้ฟังสวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่ยืนและนั่ง